วันนี้ทำอะไรกันคะ
เล่นทราย
เล่นทราย
เล่นทรายใช่ไหมคะ เป็นทรายแม่เหล็กทรายวิทยาศาสตร์ กระปุกละยี่สิบห้าบาท ทรายก็เลยไม่เยอะ จะปั้นเป็นรูปอะไรคะ
เอ่อปันลูกเอิ่มเป็นหนูหนู
เอิมจะทำเป็นประกอบทรายค่ะ
หนูหนูอยู่ค่ะส้มตำค่ะ
อืมนี่ไงจะเป็นแบบนี้ที่แม่ทำ จะเป็นหอนแม่จะทำเป็นปลาดาว ปลาดาว
หนูสวยไหมคะแม่
สวย มันจะทำส้มตำเหรอคะ
ใช่
ไหนคะส้มตำไหน ไม่ใช่ค่ะอันนั้นเคาะอันนั้นตำได้เลยค่ะ พี่บอสทำเป็นรูปอะไรลูก
มันทำเป็นรูปปราสาท
อ๋อ
ไม่ขออันนี้มันแบบหนึ่ง
ชิป อ้าวแล้ว
อืมสวยมาก
อุ้ย
เดี๋ยวแม่ซื้อมาเพิ่มให้ใหม่นะคะ จะได้มีสายเยอะๆอย่าทำหายนะ เล่นแล้วต้องเก็บนะคะ
ค่ะ แม่หนูทำส้มตำอยู่
ค่ะ เอาหัวออกหน่อย มองไม่เห็น พี่บอสทำหอยด้วย
มันเหมือนจริงเลยไหม เหมือนจริงไหม
เจดีไหม
นี่คืออันใหญ่นะครับ
อืม อันนี้หอยนะคะ
ครั้งที่แล้วคือกล่องนี่คืออันเล็ก แต่อันนี้คือซื้อแฮมเบอร์เกอร์แล้วไม่ต้องล้างคือแบบ ไอ้นี่คืออันใหญ่เลยนะทุกคน แฮมเบอร์เกอร์อะไรแม่แฮมเบอร์เกอร์กี่บาทนะ
ไม่รู้เลย ไม่ได้ดูราคาเลย
ทำไม
ซื้อมาลืมดูราคา ทำอะไรคะ
เอ็ม เอ็มเล่นทรายค่ะ
เดินมาบังทำไม
มือหนูไม่ไอไออันยาวตัวไหนอ่ะ
ตรงนี้
ทำตรงนี้
นี่ไง ตรงนี้จ้ะ
เล่นทรายค่ะ
เดี๋ยวค่อยซื้อมาเพิ่มเนาะ เดี๋ยวค่อยซื้อมาเพิ่มอีกให้มันเยอะๆ มันค่อยสนุก โอเคไหม
จะเอาขนมอย่าเอาสรุปกันเนาะ
อยากซื้อสามกระปุกเลยไหม
อย่าเอาเอาอย่าเอาอย่าเอา
แล้ววันนี้จะเอาสามอันน่ะ เอาไหม ไม่มันเอาสามอันนี้ได้ไหมอ่ะ
ได้ครับ
ไม่อยากเอาสรุปกันอ่ะมันมันเหมือนเรนโบว์เลย
ได้ค่ะ
ใช่ไม่ทายใหม่ได้ไหมอ่ะ
โอเค เราไปซ้อมส้มตำกันดีกว่า บ๊ายบาย
ลาย
ไม่ทาย